ทบทวนให้นิดนึงนะคะ ของเกาหลีเขาจะเรียงเวลาบอกวันที่เนาะนะคะ จะเรียงจากหน่วยที่ใหญ่ที่สุดไปเล็กที่สุดนะคะ เขาจะเริ่มจากปี ภาษาเกาหลีว่าอะไรคะ
นอนครับ
년 นะอ่ะต่อด้วยเดือนเป็นอะไรคะ
년
อ่าวันครับ
월
โอเคเนาะแล้วก็วันที่เป็นวัน วันวันที่
อิล
อ่ะเป็นอีนะนะคะ
일
แล้วก็วันในสัปดาห์
อ่าโยอิล
โยอีถูกต้องเนาะอ่านี่จะเป็นการบอกวันที่นะ
요일
นาฬิกาถึงตรงนี้นะนะคะ แล้วก็จะมีต่อด้วยชีการนะคะ การบอกเวลาก็จะเริ่มจากตัวช่วงเวลาก่อนเนาะนะคะ ตัวช่วงเวลาพวกนี้หลายคำเราน่าจะรู้จักอยู่แล้วแบบเช้าสายบ่ายเย็น โอจอนโอฮูอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะอาจจะไม่ได้มีคำตอบเดียวนะ อย่างเช่นถ้าครูบอกว่าเจ็ดโมงเช้าเราจะใช้เป็นโอจอนหรืออาชิมอิลกบชีครูให้ทั้งคู่นะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรโอเคเนาะขอให้แต่อย่ามาแบบพัมอิลกบชีอะไรอย่างนี้ก็ดูด้วยเนาะ <laughs> อย่างน้อยช่วงเวลาต้องถูกนะนะคะอ่ะแล้วก็บอกเป็นโมงนะคะ โมงใช้อะไรคะ
อ่าชีครับ
ชีแต่ว่าต้องใช้ตัวเลขจีนหรือเกาหลี
시
ใช้ตัวเลขเกาหลีครับ
ตัวเลขเกาหลีนะนะคะ ส่วนนาที
อ่าบุญครับ
คูณ
분
ใช้ตัวเลขจีนหรือตัวเลขเกาหลีคะ
ใช้ตัวเลขจีนครับ
ตัวเลขจีนถูกต้องเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิบโมงสิบนาที เขาจะใช้ตัวเลขคนละเซตกันนะ มันจะเป็น
열 시
열 시 십 분นะคะ
십 분
อันนี้จะอ่านว่ายอลโอเคเนาะอันนี้จะอ่านว่าสิบสิบปุนโอเคเนาะนะคะอ่ะพวกนี้จริงๆตัวเลขเราเคยสอบมาหมดแล้วนะคะ
열 시 십 분
ส่วนการบอกปีบอกเดือนบอกวันที่พวกนี้ใช้ตัวเลขจีนทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะมีแค่การบอกว่ากี่โมงเท่านั้นนะคะที่ใช้ตัวเลขเกาหลีนะคะ เอาเป็นอยากจะสอบอย่างละห้านะนะคะ เกาหลีแปลเป็นไทยห้าแล้วก็ไทยแปลเป็นเกาหลีห้านะคะนะการแปลไทยเกาหลีอาจจะงงๆนิดนึงตรงที่มันจะสลับกันหมดเลยนะ ของเรามันจะเริ่มจากวันที่เดือนปีอะไรเงี้ยนะคะโอเคเนาะเวลาบอกวันวันที่มันจะสลับกันนิดนึงอาจจะงงๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะ สอบปากเปล่านะคะ ไม่ต้องเขียนนะ แต่ถ้าจะโน้ตอะไรไปก็ทำไปได้นะนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ
예, 일 번. 천구백칠십사 년 팔월 십칠 일 토요일 오전 열한 시 이십오 분.
ขออีกทีครับ
다시 천구백칠십사 년 팔월 십칠 일 토요일 오전 열한 시 이십오 분.
โอจอน อืม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหายจดเดี๋ยว
โอเคอ่ะ
ไม่ถนัด
อ่านก่อนเนาะนะคะ
ครับ ขออีกทีครับ
일 번 천구백칠십사 년 팔 월 십칠 일 토요일 오전 열한 시 이십오 분.
อ๋อ สิบเอ็ดโมง ห้าสิบห้านาที
เอาใหม่เนาะเขาเขาเรียงจากการวันที่ก่อน แล้วก็เวลา นะคะอ่ะเรียงจากวันที่ก่อนแล้วค่อยเวลาเนาะวันที่อะไรวันเดือนปีอะไรเนาะแล้วก็กี่โมงนะคะวันที่ก่อนจับได้ไหม วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรวันในสัปดาห์วันอะไร นะคะแล้วก็มันจะมีช่วงเวลาอีกนะนะคะแล้วค่อยกี่โมงกี่นาทีนะคะเรียงตามของเกาหลีก็ได้ถ้าเราถ้าเราแปลกลับแล้วเรางงลองคิดก่อน ปีอะไรเขาเริ่มจากจุดจุดจุด년จุดจุดจุด월จุดจุดจุด일จุดจุดจุด요일นะคะอันนี้คือนาฬิกาเขาเริ่มจากการบอกวันที่ก่อนแล้วค่อยตามด้วยเวลาเวลามันก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนนะคะช่วงเวลาอะไรก็แล้วแต่เช้าสายบ่ายเย็นแล้วแต่แล้วก็จะตามด้วยจุดจุดชีจุดจุดจุด분นะคะเรียงตามนี้ก็ได้นะคะ จับได้ไหม
ครับ
เอาวันที่เนี่ยนาฬิกาวันเดือนปีอะไร เอาอีกรอบไหม
ครับขอบอก
นะคะค่อยๆไล่ไปนะ
천구백칠십사 년 팔 월 십칠 일 토요일 오전 열한 시 이십오 분.
อ่าวันวันเสาร์
เราจับได้วันเสาร์วันเสาร์ที่เท่าไหร่คะ
เสาร์ที่สิบสี่ครับ
วันที่ยังไม่ถูกนะอ่ะวันเสาร์ที่เท่าไหร่อ่ะเดือนได้ไหม
เดือนแปดครับ
เดือนแปดคือเดือนสิงหานะอ่ะ
ครับ
ปีอะไรคะได้ไหม ปีได้ไหม
อ่า หนึ่งเก้าเก้าสามนะ
ปียังไม่ถูกค่ะหนึ่งเก้าถูกข้างหลังไม่ถูกเวลาได้ไหมคะเวลาเท่าไหร่
เวลาสิบ อ่าช่วงเช้าสิบ สิบเอ็ด
โอจอน
โมง
จอนคือช่วงก่อนเที่ยงเนาะนะคะในที่นี้แต่เวลาสิบโมงก็จะแปลว่าเป็นเช้าเนาะรอบเช้าไม่ใช่ห้าทุ่มนะอ่ะนะคะ
อ่ะ
เอ็ดโมงกี่นาทีคะ
ห้าสิบห้านาที
เวลานาทียังไม่ถูกนะคะอ่ะห้าสิบห้าไม่ถูกนะนะคะนาทีไม่ถูกแต่ว่าชั่วโมงถูกแล้วนะคะอ่ะฟังใหม่อีกทีนะตอนนี้ขาดนะคะขาดวันที่นะคะปียังไม่ถูกนะคะแล้วก็ขาดนาทีโอเคนะ
천구백칠십사 년 팔 월 십칠 일 토요일 오전 열한 시 이십오 분.
อ๋อ อ่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ยังไม่ถูกค่ะตัวสุดท้ายยังไม่ถูก ปียังไม่ถูกวันที่ได้ไหม
วันที่ วันที่สิบใช่ไหม
ยังไม่ถูกค่ะ สิบอะไรสักอย่างยังไม่ถูกนะคะ กี่โมงได้ไหมกี่นาทีอ่ะโมงได้แล้วสิบเอ็ดโมงกี่นาทีได้ไหมคะ
ยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาทีอ่ะนาทีถูกแล้วนะเป็นช่วงสิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีถูกต้องนะนะคะก่อนเที่ยงนะนะคะ ได้เดือนแปดถูกต้องเนาะเหลือเอาวันเสาร์ถูกนะเป็นวันเสาร์ที่จุดจุดจุดสิงหาคมปีหนึ่งเก้าเจ็ดอะไรสักอย่างฟังอีกรอบนะ
날짜만 다시 읽을게요. 천구백칠십사 년 팔 월 십칠 일 토요일.
อ่าวันที่สิบเจ็ดครับ
วันที่สิบเจ็ดถูกต้องค่ะ ปีอะไรคะ
อืม
สิบเจ็ดสิงหาคมปีอะไร
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ถูกต้องค่ะโอเคเนาะอ่ะข้อที่สองนะคะ
이 번. 이천십삼 년 시월 이십 일 일요일 새벽 두 시 사십팔 분.
ขออีกทีครับ
이천십삼 년 시월 이십 일 일요일 새벽 두 시 사십팔 분.
ขออีกทีครับ
이천십삼 년 시월 이십 일 일요일 새벽 두 시 사십팔 분.
ขออีกทีครับผม
이천십삼 년 시월 이십 일 일요일 새벽 두 시 사십팔 분.
ได้อะไรบ้างสามารถแปลก่อนได้นะครูจะได้ช่วยให้เราติดตรงนะคะ
ครับ
เราได้อะไรบ้าง
ปีปีสองพันสิบสามครับ
ปีสองพันสิบสามเดือนได้ไหมคะ
เดือนเจ็ดครับ
เดือนยังไม่ถูกค่ะ
อ่าวันที่ยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบนะอ่ะนะคะวันที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นก็ได้แล้วเนาะวันแล้ววันในสัปดาห์ได้ไหมเกือบหมดแล้ว
วัน
วันในสัปดาห์ได้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็จะแปลว่าเป็นวันอาทิตย์ที่นะคะยี่สิบเดือนอะไรสักอย่างหนึ่งปีสองพันสิบสามเวลาได้ไหมคะ
อ่าตีสามสี่สิบแปด
เตเปียกช่วงรุ่งสางถูกนะ แต่ว่าชั่วโมงยังไม่ถูกนะคะ แล้วก็สี่สิบแปดนาทีถูกต้องค่ะ ตอนนี้ก็แปลว่าขาดแค่กี่โมงนะคะ กับเดือนอะไรเห็นเนาะนะ
ครับ
ค่ะเดือนนะกับชั่วโมงนะคะ ลองฟังอีกทีนะ
예, 다시. 이천십삼 년 시월 이십 일 일요일 새벽 두 시 사십팔 분.
เดือนสิบครับ
เดือนสิบถูกต้องค่ะ กี่โมงจำ
ครับ ตีสองสี่สิบแปด
ตีสองถูกต้องค่ะ
นาที
โอเคเนาะนะอันนี้ต้องระวังเนาะเดือนสิบนะคะ คนเกาหลีเขียนแบบนี้และอ่านแบบนี้เลยนะ เขียนชีวอลและอ่านชีวอลจะไม่ใช่เป็นเลขสิบเลยนะ
시 월
ไม่ใช่ชีวอลเนาะนะคะอ่าได้ดูวิดีโอเรื่องเวลาวันที่บ้างแล้วเนาะไปท่องๆมาแล้วเนาะจะมีสองเดือนที่พิเศษจำได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากบอกถ้าบอกมันจะ <laughs> จะเฉลยข้อสอบข้ออื่นนะคะอ่ะให้ระวังไว้ก่อนมีเดือนสิบกับอีกเดือนหนึ่งที่จะพิเศษนะคะ จะไม่ได้ใช้ตัวเลขตรงๆ ไม่มีชิบอลแบบนี้นะนะคะ ระวังสับสนกับเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเขาก็เป็นเดือนเจ็ดปกติ แต่คำนี้อันนี้ใบ้ให้แล้วกันเวลาอ่านจะต้องมีการเชื่อมเสียงจำไว้นะจานว่าชีดอร์
칠월
นะคะจานว่าชีดอร์ถ้าเป็นเดือนเจ็ดเดือนสิบจานว่าชีวอลโอเคเนาะอ่ะอันนี้นะคะต่อมาข้อที่สามนะคะ
삼 번. 천구백십구 년 칠월 팔 일 화요일 밤 열 시 삼십이 분.
ขออีกทีครับผม
천구백십구 년 칠월 팔 일 화요일 밤 열 시 삼십이 분.
ขออีกทีครับผม
네. 천구백십구 년 칠월 팔 일 화요일 밤 열 시 삼십이 분.
อ่าวันวันอังคารที่แปด
วันอังคารที่แปดถูกต้องค่ะ เดือนได้ไหม
เดือนเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดถูกต้องค่ะกคปีค่ะ
ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเออหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถูกต้องค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าเวลาค่ะ
อ่ากลางคืนอ่ะสี่ทุ่ม
กลางคืนสิบ
สาม
คือสี่ทุ่มถูกต้องค่ะ
สี่ทุ่มสามสิบสองนาที
สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเก่งมาก โอเคนะคะ เริ่มเริ่มลงตัวเริ่มล็อกเข้าที่แล้วเนาะนะคะ <laughs> โอเค ข้อสี่นะ ข้อสี่
네. 사 번. 이천오 년 일월 이십육 일 수요일 저녁 일곱 시 십육 분.
ขออีกทีครับผม
네. 이천오 년 일월 이십육 일 수요일 저녁 일곱 시 십육 분.
อ่าวันพุธที่ยี่สิบหก
วันพุธที่สิบหกค่ะ
อ่าเดือนสอง
เดือนไม่ถูกค่ะ เดือนไม่ถูก
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งถูกต้องค่ะ อีดอร์นะ มกราคมนะนะคะ ถ้าเดือนสองมันจะอ่านว่า อีวอลตรงตัวแบบนี้เลยนะนะคะ
이월.
ถ้าเดือนหนึ่งอย่าลืมภาษาเกาหลีเป็นภาษาที่มีการเชื่อมเสียงตัวสะกด มันจะอ่านว่า อีดอร์สังเกตเวลาคนเกาหลีอ่านเขาจะอ่าน อีดอร์นะคะ อีดอร์นะโอเคเนาะจะไม่เป็น อีวอลโอเคเนาะนะคะอ่ะโอเคเนาะเออ
ครับ
สิบหกนะโทษทีวันที่ไม่ถูกด้วยไม่ใช่สิบหกไม่ใช่สิบหกโทษทีแต่ลงท้ายด้วยสิบหกอะไรอะไรสิบหกยี่สิบหกนะยี่สิบหกโอเคเนาะอ่ะยี่สิบหกนะนะคะ
ยี่สิบ ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหกมกราคม ปีค่ะ
สองพัน ห้าครับ
สองพันห้าถูกต้องนะ โอเค เริ่มเริ่มโอเคแล้วนะคะ อันนี้แล้วก็ระวังนิดนึงเนาะนะคะจำได้ไหมที่ครูบอกโลกเลขลงท้ายด้วยสิบหกยี่สิบหกสามสิบหกมันจะมีการกดการเปล่งเสียงนิดนึงนะ มันเขียนว่าชิบหยุกแต่ไม่อ่านแบบนี้นะ อ่านว่าชิมหยุก
십 육, 십육,
ชิมหยุก
십 육,
เนาะเช่นเดียวกันยี่สิบหกอีชิมหยุกซัมชิมหยุกก็ไปเพิ่มข้างหน้าเอานะนะคะโอเคเนาะไปเพิ่มเป็นสอง
이십 육, 십 육,
สาม สี่อะไรไปเพิ่มเอาเองนะนะคะ แต่ข้างหลังจะอ่านเป็นชิมหยุกนะ
십육.
เนาะนะคะโทษทีสิบหกไม่ถูกนะยี่สิบหกนะคะ เวลาได้ไหม
อ่าอ่าตอนเย็นหนึ่งทุ่มสิบหกนาที
เก่งมากค่ะ ตอนเย็นเจ็ดโมงก็คือหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีถูกต้องค่ะ โอเค คราวนี้มาดูข้อห้านะคะ
오 번. 천구백오십육 년 십일월 이 일 금요일 아침 여덟 시 오십일 분.
ขออีกทีครับผม
천구백오십육 년 십일월 이 일 금요일 아침 여덟 시 오십일 분.
ขออีกทีครับผม
천구백오십육 년 십일월 이 일 금요일 아침 여덟 시 오십일 분.
ขออีกที
천구백오십육 년 십일월 이 일 금요일 아침 여덟 시 오십일 분.
เดี๋ยวตอบก่อนนะ
เนาะลอง
อ่าวันครับวันศุกร์ที่สอง
ศุกร์ วันศุกร์ที่เอ่อที่สองถูกต้องค่ะศุกร์ที่สองเดือนอะไรเอ่ย
เดือนสิบสอง
เดือนยังไม่ถูกค่ะ
อ่า
ปีได้ไหม
เดือนสิบอ่าปีหนึ่งเก้าห้าหกครับ
เก้าห้าหกอยากลองเดาอีกทีไหมตรงเดือน
อืมฟังอีกทีก็ได้ครับ
รอบนะอ่ะ
천구백오십육 년 십일월 이 일 금요일 아침 여덟 시 오십일 분.
อ่าวันศุกร์ที่สองเดือนสิบครับ
ไม่ใช่เดือนสิบค่ะ ถ้าเป็นเดือนสิบมันจะต้องเป็นชีวอลเขาไม่ได้บอกชีวอลนะ
시 월.
อืม
ครูเขาบอกเดือนอะไรนะคะ ไม่ใช่เดือนสิบนะ เดือนสิบยังไม่ถูก เดือนสิบสองก็ไม่ถูก เดือนสิบยังไม่ถูกนะนะคะฟังอีกรอบนะ
เดือนสิบเอ็ด
อีกรอบนะลองไป
ครับ
네, 날짜만 읽을게요. 천구백오십육 년 십일월 이 일.
ครับ
เดือนอะไร
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
네, 십일월
เนาะเดือนสิบเอ็ดนะคะ ถ้าเดือนสิบเขาจะออกเสียงเป็นชีวอล
시월 시월
โอเคเนาะชีวอล
시월
ถ้าเดือนสิบสองนะคะ เขียนว่าชีอีวอลใช่ไหมเวลาอ่านนะคะ
비
เขียนชิบอีนะ แต่เวลาอ่านจะอ่านเป็น
십 이 월 십이 월
ชีบีวอลชีบีเนาะ ถ้าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยสังเกตข้างหลังมันจะมีการเชื่อมเสียงไปที่วอลด้วยนะนะคะ สังเกตนะคำนี้เขียนชิบอีวอลแต่เวลาอ่านจะอ่านเป็นชีบีดอล
십 이 월 십일월 십 일월
เนาะ ข้างหลังมันเหมือนไม่เหมือนกันนะ อ่านไม่เหมือนกันนะนะคะ เพราะตรงนี้มันจะมีการเชื่อมเสียงไปด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดนะครูอ่านว่าชีบีดอลโอเคเนาะนะคะ
십일 월 십일월.
เป็นเดือนสิบเอ็ดโอเคนะอ่ะเวลาได้ไหม
อ่าเช้าแปดโมงห้าสิบเอ็ดนาที
โอเคเวลาไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเป็นอาชีพตอนเช้าถูกต้องนะคะแปดห้าเอ็ดถูกต้องค่ะ